สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
ทีนี้เราจะมาบันทึกสิ่งที่เราเจอนะคะ เราจะวาดนกปากห่างนะคะ จะเริ่มจากหัวนะคะ ก็คือนกที่เป็นไข่ฟองเล็กๆนะคะ ไข่ประมาณไข่นกกระทา ทีนี้ลำตัวเขาอะก็คือไข่ประมาณไข่ไก่ แต่ว่าเราเห็นลักษณะเด่นคือคอยาวใช่ไหมคะเอาละแล้วก็มีปากข้างบนนะคะ ปากบนละ ปากล่างนะ ปากล่าง ปากล่างเนี่ยมันจะห่างมาตรงจากกึ่งกลางและตรงปลายนิดนึงมันจะห่าง ต่อมานะคะ ส่วนที่เป็นคอ ด้านบนด้านหลังเนี่ยตั้งแต่ท้ายทอยลงมานะ ปีกเขาก็แบ่งตรงนี้ออกมา ต่อมานะคะ ไอ้ส่วนที่เป็นปีกตรงนี้ตอนแรกมันจะมีเส้นไข่ใช่ไหมให้เด็กๆแบ่งนี้นะ เพราะว่าเขาจะมีขนเนี่ยมีขน เขาจะมีขานี่ไงเด็กดีเนี่ย เขากำลังเดินที่เราเห็นเขาเดินอยู่ในนาใช่ไหมคะ นะคะ เราจะเริ่มลงสีมาที่เอาที่เห็นที่ดำๆก่อน ปีกกลับมาถึงหางใช่ไหมคะ หัวปีกตรงนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาตรงส่วนที่เป็นหัวนกแล้วล่ะ เอาปากก่อนนะ ปากตัวเต็มวัยเขาจะเป็นสีดำดำอม น้ำตาลเหลืองนะ บางทีก็มีอมแบบชมพูอ่อนๆอะ ดูดีๆนะ ปากทำปากบนก่อนนะ อย่าให้เลอะมาที่ปากล่าง เพราะว่าปากล่างมันจะห่าง ปากล่างก็จะเป็นน้ำตาลแดงเกือบดำๆนี่แหละ หยิบมาอีกทีนึง ใครมีน้ำตาลเข้มก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เราทำตาให้มันมีแววตาหันไปดูหน้าเพื่อนสิ มันจะมีจุดขาวๆในตาดำดูสิ เราค่อยๆเอาสีเทาๆลงเบาๆ มีขนเบาๆเนี่ย ตรงคอด้านหลังเนี่ยมีเบาๆนะ ขาก็ขาวใช่ไหม ตรงใต้ท้องก็ขาว มันจะมีขาจนถึงตีนสีอะไร
แดง
แดงแดงเก่งมาก แดงอมชมพูนะ แค่นี้เองเราก็จะได้นกอะไรปากห่างลักษณะเด่นนะคะ เราก็ต้องเขียนชื่อเอาไว้ด้วยว่าที่ไหนคะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยาชื่อเต็มๆ ปั้นใส่ได้เปล่า ปั้นเขียนได้ยัง
บันทึกเสร็จแล้วก็ส่งมาแบ่งกันชมที่ Facebook รายการด้วยนะคะ ใครส่งมาเรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยค่ะ บันทึกไว้แล้ว ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับนกปากห่างให้มากขึ้นนะคะ